ขอโอกาสมาเยี่ยม และเป็นการมาเยี่ยม ชนิดที่นำเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มาด้วย เพื่อประโยชน์แก่ ความเจ็บไข้ ที่จะให้ความเจ็บไข้ กลายเป็นสิ่ง ที่ให้ประโยชน์แทนที่จะเป็นโทษ ที่น่ากลัว การที่จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้นั้น ต้องมีหัวใจของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ หัวใจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นั้น ขึ้นอยู่กับคำเพียงสามคำ คือความสะอาดความสว่างความสงบ ความสะอาดในที่นี้ก็หมายความว่าไม่มีสิ่งเศร้าหมองคือกิเลส เมื่อไม่มีกิเลส มันก็สะอาด คนเราไม่ได้มีกิเลส ตลอดเวลาทุกเวลานาที มันมีเวลาที่กิเลสไม่ได้เกิดขึ้นก็มีเหมือนกันรู้จักความสะอาดได้ในเวลาเช่นนั้น ไม่มีความรู้สึกที่เป็น โลภะโทสะโมหะรบกวนก็เรียกว่าสะอาด เมื่อสะอาดไม่มีสิ่งเศร้าหมองมืดมัวแล้วมันก็ต้องสว่างไสวแจ่มแจ้ง เหมือนพระอาทิตย์ที่ไม่มีเมฆ มา ปิดบัง ขั้นสว่างได้จริงแล้วในทางจิตใจ มันก็มีความสงบ ใช้คำว่าสงบนี่ เป็นเรื่อง ที่บางคนอาจจะเข้าใจผิด สงบ ในทางธรรมะหมายถึงไม่มีอะไรปรุงแต่ง ไม่มีอะไรปรุงแต่งให้เกิดโลภะโทสะโมหะ ไม่มีอะไรปรุงแต่งให้เป็นการกระทำความรู้สึกว่าตัวตนของตนกระทำอะไรไปด้วยเจตนา มีกรรมมีผลของกรรมยุ่งไปหมดอย่างนี้ไม่เรียกว่าความสงบ ต้องว่างจากการปรุงแต่งชนิดนี้ทั้งหมด จึงจะเรียกว่าเป็นความสงบ ถ้าสะอาดสว่างและสงบ รวมกันทั้งสามความหมาย มันก็จะกลายเป็นคำที่ประหลาดที่สุดขึ้นมาคำหนึ่งว่า เป็นความว่าง ว่างในที่นี้หมายถึงทางจิตใจ ไม่ใช่ว่างทางวัตถุซึ่งหมายถึงไม่มีอะไร อะไรอะไรจะมีไปในโลกในเนื้อในตัวในกายนะก็มีไปเถิดแต่ว่าในจิตใจนี่ ว่าง จากความรู้สึกคิดนึกว่าตัวตนไม่มีความ หมายมั่นเป็นตัวตนรบกวนอยู่ในจิตใจจิตใจก็ว่าง เพราะว่าจิตใจไม่ได้จับฉวยอะไร โดยความเป็นตัวตนหรือเป็นของตน จิตใจว่าง ไม่มีตัวตน เนี่ยเรียกว่ามีความว่าง ทางจิตทางวิญญาณไม่มีตัวตน เมื่อไม่มีตัวตนอย่างนี้ ให้ความเกิดแก่เจ็บตายก็ไม่ต้องครอบงำ พระพุทธเจ้าตรัสเป็นคำสั้นๆว่าอีกคำหนึ่งว่ามัจจุราชจะหาไม่พบ มัจจุราชจะตามหาคนที่มีความว่างมีจิตใจว่างหาไม่พบ เพราะมันไม่มีตัวตนนั่นเองและมัจจุราชจะหาอะไรพบ การที่มีความว่างชนิดนี้ จึงเป็นอมตะธรรม คือธรรมอมตะธรรมอมฤตธรรม ธรรมที่ไม่มีความตาย ไม่มีตัวตนให้มัจจุราชหาพบและจะตายได้อย่างไร นี่พูดเปรียบเทียบเป็นสำนวนเหมือนกับว่า เป็นเรื่องทางวัตถุ มัจจุราชตามหาไม่พบ นั่นก็คือไม่มีความตาย ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายก็ สลาย เป็นอากาศธาตุ ไปเสียทีเดียว มันไม่มีความหมาย ชนิดที่เป็น ความยึดถือว่าเป็นตัวตน มันว่างเพราะไม่ดีไม่ชั่วถ้ายังดียังชั่วอยู่ก็วุ่นไปตามแบบดีแบบชั่ว มันไม่บุญมันไม่บาปเพราะถ้าว่าบุญก็วุ่นไปตามแบบบุญบาปก็วุ่นไปตามแบบบาปมันไม่ว่าง ไม่สุขไม่ทุกข์ ถ้าสุขสนุกสนานร่าเริงหัวเราะอยู่ก็วุ่นไปตามแบบสุข ทุกข์ก็วุ่นไปตามแบบทุกข์ มันไม่มีอะไรที่เป็นคู่คู่ไม่ได้ไม่เสียไม่แพ้ไม่ชนะไม่เอาเปรียบไม่ได้เปรียบ แม้กระทั่งว่าไม่มี ความเป็นคนเป็นตัวเป็นตนไม่มีความเป็นหญิงเป็นชาย เหล่านี้ เรียกว่าจิตไม่ยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนแล้วเรียกว่าจิตมันว่าง เพราะมันไม่ได้จับฉวยอะไรเอามาเป็นตัวตนเหมือนกับมือ ถ้าไปจับอะไรไว้ก็เรียกว่ามือไม่ว่างถ้ามือไม่จับอะไรไว้เลยก็เรียกว่ามือมันว่าง จิตนี่ก็เหมือนกันถ้าไปจับฉวยเอาอะไรเขาแล้ว มันก็เป็นจิตที่ไม่ว่างมันยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น เดี๋ยวนี้จิตมีความสะอาดมีความสว่างมีความสงบ ซึ่งเป็นลักษณะแห่งการที่ไม่ได้ยึดถืออะไรไว้ว่าเป็นตัวตน ไอ้ของที่เป็นคู่คู่เหล่านั้นมันก็หมด ไปไม่มีความหมาย ดีหรือชั่วก็ตามเกิดหรือตายก็ตาม บุญหรือบาปก็ตามสุขหรือทุกข์ก็ตามนรกก็ตามสวรรค์ก็ตามอะไรก็ตามที่เป็นคู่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 ไม่มีความหมายในความว่าง ถ้ามันว่างมันไม่มีเป็นคู่คู่ถ้ามันยังมีเป็นคู่คู่มันยังไม่ว่างเพราะมันยึดมั่นถือมั่น ความหมายที่ตรงกันข้ามกันอยู่เป็นคู่คู่เหล่านั้น ดังนั้น จะมองเห็นได้ ว่าไม่มีอะไรจะสะอาดเท่าความว่างไม่มีอะไรสงบเท่าความว่าง ไม่มีอะไรสว่างเท่าความว่าง ไม่มีอะไรสะอาดสว่างสงบเท่ากับความว่าง นี่เป็นสิ่งที่จะต้องสังเกตดูมันไม่ยากมันไม่เหลือวิสัย ทีนี้ก็เอาความว่างจากตัวตนจิตที่มีความว่างจากตัวตนนี่ออกรับหน้ากันกับความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายก็หงายหลังเตลิดเปิดเปิงสูญหายสลายไป เพราะมันถูกกันเข้ากับความว่าง ซึ่งทำให้ไม่มีความเกิดแก่เจ็บตายไม่มีตัวตนบุคคลผู้จะเกิดแก่เจ็บตาย นี่เรียกว่าเอาความว่างมาขับไล่ ความเกิดแก่เจ็บตายออกไปได้ สมตามพระพุทธภาษิตที่ว่า ถ้าได้อาศัย พระองค์เป็นกัลยาณมิตรแล้ว สัตว์ที่มีความเกิดแก่เจ็บตายก็จะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย เพราะทำให้ไม่มีตัวสัตว์ ตัวบุคคลหรือตัวตน ที่จะเป็นผู้เกิดแก่เจ็บตาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันจะต้องมีความว่าง ชนิดนี้ว่าเป็นเครื่องมือวิเศษสูงสุด เมื่อจะต้องเผชิญกันกับความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เดี๋ยวนี้เราก็มีแต่เพียงความเจ็บไข้ เจ็บไข้ ดูว่าอะไรเจ็บไข้ เป็นเพียงการปรุงแต่ง ตามธรรมชาติของร่างกายดินน้ำลมไฟ มันปรุงแต่งไปในแบบนั้นโดยเหตุปัจจัยมันมีอยู่อย่างนั้นมันก็มีอาการอย่างนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ จิตใจอย่าไปรับเอามาเป็นเรื่องของตัวกูคืออย่าเอาจิตใจเป็นตัวกูและรับเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นตัวกูนั่นมันเป็นจิตใจที่ ยังไม่ตื่นจากหลับคือกิเลส ถ้าจิตใจมันตื่นคือมันรู้ตามที่เป็นจริงโดยความเป็นของธรรมชาติ ไม่มีอะไรเป็นตัวกูมันก็ไม่มีความหมายอะไร สำหรับความเกิดแก่เจ็บตาย ความเกิดแก่เจ็บตายสลายกลายเป็นอากาศธาตุไปในที่สุดคือปล่อยว่างไปด้วยนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความเจ็บไข้ครอบงำ จะพยายามกระทำจิตใจ โดยวิธีที่กล่าวมาแล้วข้างต้นว่าทำสมาธิเสีย มันก็จะเกิดภาวะสะอาดสว่างสงบขึ้นมา ในจิตใจตามสมควร แล้วก็จะขับไล่ ความทุกข์หรือ ปัญหาต่างๆที่เกิดกับความเกิดแก่เจ็บตายนั้นออกไปได้ มันเวลาเจ็บไข้จึงควรจะเป็นเวลาที่ทำสงครามรบพุ่ง กันกับความเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง ทำให้ประสบชัยชนะเพราะอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตร อย่างที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้แล้ว ถ้าสัตว์ทั้งหลายได้อาศัยตถาคตเป็นกัลยาณมิตรแล้วสัตว์ที่มีความเกิดจะพ้นจากความเกิด สัตว์ที่มีความแก่จะพ้นจากความแก่สัตว์ที่มีความตายจะพ้นจากความตาย สัตว์ที่มีความเจ็บจะพ้นจากความเจ็บสัตว์ที่มีความตายเป็นธรรมดานะจะพ้นจากความตายเป็นธรรมดา นี่เพราะเหตุไร ก็เพราะเหตุว่าจิตนั่นนะมันกลายเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสียเอง ผู้เจ็บป่วยผู้นั้นได้ทำให้จิตของเขากลายเป็นจิต สะอาดสว่างสงบ โดยไม่วิตกกังวลถึงสิ่งใดๆหมดเพราะไม่มีสิ่งใดๆจะมีค่ามากเท่ากับสิ่งนี้ นั้นจิตใจจึงสนใจอยู่แต่กับสิ่งเหล่านี้ จึงไม่ต้องมี ปัญหาใดๆที่เรียกว่าความทุกข์อันเกี่ยวกับความเกิดแก่เจ็บตาย ให้ จิตมี คุณธรรมคือสะอาดสว่างสงบ เช่นเดียวกับมีในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ มันก็อยู่เหนือปัญหาอะไรหมดไม่มีปัญหาอะไรเหลือ เราเป็นพุทธบริษัท เราต้องได้รับประโยชน์ อันสูงสุด จากพระพุทธธรรมและพระสงฆ์ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไร มากไปกว่าเราทำจิตใจของเราให้เป็นพระพุทธธรรมพระสงฆ์ตัวเอง อย่าเพื่อเข้าใจว่าพูดง่ายและแต่ทำยาก คือมันปล่อยวางปล่อยวาง ในความรู้สึกคิดนึกชนิดที่เป็นตัวตน เป็น ยึดมั่นถือมั่นในของเป็นคู่คู่เช่นดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์ได้เสียแพ้ชนะ ไม่มีความรู้สึกในความหมายของคำเป็นคู่คู่เหล่านี้ นี่จะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีจิตสะอาดสว่างสงบ มีพระพุทธธรรมพระสงฆ์ อยู่ในจิต หรือจะพูดอีกทีว่าจิตได้กลายเป็นจิตของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไปเสียแล้ว จะมีปัญหาอะไรเหลือมันไม่มีปัญหาอะไรเหลือ ไม่มีสิ่งที่จะสร้างความทุกข์ให้เลย เรียกว่าไม่มีปัญหาอะไรเหลือก็ไม่มีสิ่งที่ต้องเดือดร้อนต้องต่อสู้ต้องแก้ไข อะไรอีก จง มี คุณธรรมอันสูงสุดคือความสะอาดแห่งจิตความสว่างแห่งจิต ความสงบแห่งจิต เป็นสิ่งที่ ต่อสู้กันกับความเกิดแก่เจ็บตาย ตามธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติ จิตก็หลุดพ้นจากสิ่งที่ยึดถือหลุดพ้นจากความทุกข์ ไม่เป็นจิตที่มีกิเลสที่จะยึดมั่นถือมั่นอะไรอีกต่อไป ขอให้ ประคับประคองจิตให้ดีๆในโอกาสเช่นนี้ ให้เป็นจิตที่มีพระพุทธธรรมพระสงฆ์ มาสิงสถิตอยู่ ก็จะ กลายเป็นสมาชิก ของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไปโดยสมบูรณ์เรียกว่าหลุดพ้นจาก ความเวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์ ขอให้พยายามสังเกตเข้าใจ นึกคิดกล้าหาญ แล้วก็เชื่อ มั่น ในการกระทำ ก็จะกระทำได้สมตามความปรารถนา